หมูก็แพง ผักก็แพง แบบนี้เรียกภาวะเงินเฟ้อหรือเปล่า แล้วภาวะเงินเฟ้อคืออะไร ต้องลงทุนยังไงให้ชนะเงินเฟ้อ ไปหาคำตอบกันค่ะ กับ WhatsupMoney ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ ภาวะเงินเฟ้อนะคะ คือสภาวะที่เงินด้อยค่าลงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเงิน 50 บาท เราสามารถซื้อไก่ทอดได้ถึง 5 ชิ้น แต่ปัจจุบันเงิน 50 บาท เราซื้อไก่ทอดได้เพียง 3 ชิ้นเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าจำนวนเงิน 50 บาทเท่าเดิม แต่พลังในการซื้อของเงินลดน้อยลงค่ะ สิ่งนี้เลยค่ะที่เราเรียกว่าภาวะเงินเฟ้อ แล้วเราจะลงทุนยังไงให้ชนะเงินเฟ้อคำตอบก็คือ เราต้องเลือกลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าหรือเท่ากับเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การลงทุนในทองคำ กองทุน หุ้น อสังหาริมทรัพย์ สินทรัพย์ดิจิทัล รวมไปถึงการลงทุนทางเลือก เช่น กระเป๋า นาฬิกา เป็นต้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม การลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง มักตามมาด้วยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูล และเลือกลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้นะคะ ติดตามและอัปเดตข่าวสารเรื่องการเงิน การลงทุนได้ที่ Facebook Page Wealth Advisory แล้วคุณจะรู้ว่าวันนี้ลงทุนอะไรดี